สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูการหล่อเสาเข็มนะครับ เสาเข็มโครงสร้างของอาคารนะครับ ของอาคารของบ้านที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดู ไอ้มันจะมีไอ้ร่องด้านหน้านี่คือเขาเทคอนกรีตไปแล้วนะครับ ส่วนร่องในเนี่ยยังไม่เทคอนกรีต ต้นนี้มัน12 เมตรแล้วด้านที่ผมถ่ายตรงเนี้ยที่แบบ ยึกๆตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยด้านโคนนะครับที่จะปักลงดิน นี่เขาจะผูกเหล็ก นี่ด้านโคนนะครับเขาจะผูกเหล็ก ตอนระยะจากตรงนั้นนะครับขึ้นมาประมาณสัก60 เซนอ่ะเหล็กจะทีหน่อยนะครับ เหล็กจะสี่แล้วก็นี่เขาก็ผูกเฉลี่ยเฉลี่ยมา ยาวนู่น นี่ยาวพอมาถึงตรงปลายเสานะครับนี่มันจะมีเหล็กปลอกอยู่ เหล็กปลอกนี่ก็ระยะ50 เซนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เขาจะใส่เป็นประกับเหล็กไว้เผื่อสำหรับต่อ นี่เป็นประกับเหล็กนะครับ ต่อ แล้วก็จะมีเหล็กเมนนะครับเหล็กเมนก็คือเส้นที่วิ่งตรงกลางนะครับ นี่จะมีเหล็กเมนที่เราเห็นเป็นเส้นตรงที่วิ่งยาวมานะครับ นี่ยาวมาปุ๊บก็จะมีด้านบนนะ5 เส้น ด้านล่างก็จะ5 เส้นเหมือนกันนะครับ ด้านบนก็ นี่ฝั่งนี้3 เส้นนี่ใกล้กันแล้วก็มี2 เส้นริม ส่วนด้านล่างก็จะสลับกันนะครับ ฝั่งโน้นก็จะฝั่งด้านล่างฝั่งโน้นก็เป็น3 เส้นด้านในนี่ก็เป็น2 เส้นสลับกัน แล้วนู่นเขาดึงยาวไปนู่น ตอนเขาเทนะครับเขาบอกว่าไอ้ร่องเนี้ยยาว150 เมตรนะครับแล้วก็เท เป็นท่อนเป็นท่อนนะครับท่อนละ12 เมตร12 เมตร12 เมตรแล้วก็ ทิ้งอายุไว้18 ชั่วโมง แล้วก็ทิ้งอายุไว้18 ชั่วโมงนะครับแล้วเขาก็จะมาตัด แล้วก็ยกไปสต็อกไปกองไว้แบบนั้นนะครับ นี่วันนี้ผมมาดูโรงงานผลิตเสาเข็มนะครับ ส่วนอันนี้ ก็คือเหล็กที่ ไว้สำหรับยก ตอนขนย้ายเสาเข็มนะครับตอนนี้เขาก็จะฝังไปในคอนกรีต นะพอเทเสร็จมันก็จะโผล่แค่เป็นหูอย่างนั้นนะไว้ยก นี่พอหล่อเสร็จนะครับเขาก็จะยกมาตั้งไว้อย่างนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือวันที่ผลิตนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือความยาวของเข็มไอ้ตัวนี้ก็ต้นนี้ก็11 เมตรนะครับ นี่เขาก็จะยกมาเรียงไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ระยะเวลาที่จะเอาไปใช้งานนะครับบอกว่าต้อง7 วันขึ้นไปนะครับ จึงจะเอาไปตอกไปอะไรได้ให้อายุคอนกรีตมันได้ก่อนนะครับ นี่กองไว้แบบเยอะมากเลยอะ10 เมตรก็มี12 เมตรก็มีนะครับ กองไว้ โอเคครับ วันนี้พามาดูแค่นี้ครับ